โยสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นนะครับ แล้ววันนี้ก็ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Durango นะฮะ ผมไม่เคยเล่นแนวนี้เลยนะ แต่ได้ยินมาว่าเป็นเกมที่ดีครับ เป็นเกมแนวแบบว่าเอาตัวรอด ไปใช้ชีวิตอยู่ใน ยังไงอะ ไปเอาตัวรอดอยู่ในที่ที่มีพวกไดโนเสาร์มีข้าวของอะไรพวกนี้นะครับ และให้เราสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับเกมนี้ อันนี้มาถึงเราก็จะอยู่บนรถไฟ อ๋อแล้วก่อนอื่นบอกก่อนนะครับ ว่าตัวที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัว Closed Beta อยู่ที่เขาเปิดให้ เขาเรียกว่าอะไรเปิดให้ทดลองเล่นกัน เพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับ อันนี้ Soldier อะไรเนี่ย มีอาชีพให้เลือกเล่น ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย Office Worker ครับผม อันนี้แต่ละตัวมันรู้สึกว่าจะมีความสามารถต่างกันออกไปนะครับ Develop มันจะมีบอกว่าเป็นอาชีพอะไรแล้วมีความสามารถอะไรนะฮะ แป๊บนึงเมื่อกี้ Soldier ผมไม่อ่าน Soldier คือมารี Gain Bot Incredible Reflex and Sleepless Night เหมือนก็จะเป็นสายต่อสู้ครับ Job Seeker น่าจะเป็นเหมือนพวกว่างงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ มีอาชีพพลัง defense สูง อันนี้คือตัว attendant จริงๆผมความรู้ภาษาอังกฤษด้อยมากครับ รู้สึกว่าจะมี skill craft เสื้อผ้า นี่ตัวผู้หญิง student นักเรียน skill getter ก็คือ น่าจะประมาณว่าหาของหาอะไรพวกนี้นะครับ เกมนี้เท่าที่ผมได้อ่านคร่าวๆ เขาบอกว่ามันต้องพึ่งปาร์ตี้ ต้องพึ่ง clan ต้องเล่นเป็นทีมนะครับ Office Worker จะมีความสามารถด้าน Building ง่ายๆคือจะมีอาชีพ อยู่กี่อันน่ะ น่าจะครึ่งๆนะครับ แบ่งเป็นชายหญิงน่าจะ6อาชีพ ผมว่าผมเล่นเป็น ทหารดีไหมสายบู เราจะต้องการล่าไดโนเสาร์นะครับ ผมจะเลือกทหารเนี่ยแหละ เป็นทหารหญิงด้วย drag your เดินครับเดิน นี่มันให้เราทำอะไรเอ่ย eat เดินไปก่อนนะครับ ทำตามมัน Oh, excuse me, my necklace fell under the chair. สร้อยหายครับผมให้ช่วยหน่อยได้ไหม ไปช่วยหน่อย แต่ search foreign object หาใกล้ๆนั่นแหละ เจอไหม อ๋อเจอแล้ว อ๋อ thank you เหมือนช่วงแรกจะสอนเราเล่นนู่นเล่นนี่ไปก่อนนะครับเบื้องต้น แล้วก็วิ่งไป วิ่งไปไหนเนี่ย มาแล้วครับถึงแล้วแต่ การควบคุมก็เหมือนเกมทั่วไปเลยนะลากมีแท็กแพดอยู่ อันนี้มากินข้าวครับผม แล้วก็ drink soda เดีย พิงอันนี้ทำภารกิจที่มันเบื้องต้นเสร็จแล้วไปไหนต่อ อ้าวมาแล้วครับ อ๋อ โอ้ anyone please just calm down ใจเย็นกันนั่งกับที่ให้เรียบร้อย โอ้ทำไมมันสั่นอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น Please remain your seat อ๋อมีประกาศแจ้งเตือนนะครับว่าให้กลับที่นั่งให้นั่งอยู่กับที่ อย่าตื่นตระหนกตกใจ อันนี้เราต้องวิ่งไปเช็ค โอ้ยดูดิพื้นแบบว่า เช็ค where the child was sitting โอ้ตามหาเด็กครับ เก็บไม่ได้ด้วย ว่าเด็กหายไปโอ้โห อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ต้นไม้ เข้ามาหมดเลย missing โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย we have been attacked โอ้ย ตัวอะไรวะ เออหือ เอาแล้วไง เราเดินแบบย่องๆเลยครับ หยิบขวานก่อน มาได้ขวานแล้ว มีตัวอะไรวะ มันไม่วิ่งละเดินย่องย่องกระย่องกระแย่ง เฮ้ยไดโนเสาร์ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย raptor ปะเนี่ย เอาแล้วไง Attack the raptor อะไรเนี่ย Attack ดิครับ Auto Combat อันนี้อะไรเนี่ย You can defensive action dot and attack Try predict dinosaur next move After defense dinosaur attack ให้เราสวนมันบอกว่าหลังจากป้องกันแล้วให้เราสวน ตีสโลมาก โอ้ยโอ้ย เจดโด ทีเล็กตัวเบลเลอร์เลยตาแดงกลับมาเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เจโดนี่เราไม่ได้อยู่ในยุคหินนะครับ อารมณ์เหมือนแบบ Jurassic World Jurassic Park นั่งรถไฟอยู่ดีๆมีไดโนเสาร์โผล่มา เฮ้ย แต่ภาพอะไรพวกนี้ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะ ส่วนในเรื่องเป็นยังไงนี่ Press hold to skip แตะค้างจะเป็นการ ข้ามนะครับ มา อ๋อได้เวลาสร้างตัวละครแล้วฮะ นี่เลือกใบหน้าได้ด้วย โอ้โห เราเล่นตัวไหนดีเนี่ยโอ้โหมีหน้าให้เลือกโคตรเยอะ สาวแว่นดีอ่ะตัวไหนดีแว่นไหน แว่นอันเดียวครับที่น่ารัก นี่เราจะเล่นเป็นสาวแว่นครับผม แล้วก็ ทรงผมนี่ ไม่ได้นะฮะ เปลี่ยนสไตล์ก่อน นี่เราซูมได้ไหมเนี่ย ซูมได้ด้วยครับ หรือว่าเราเล่นเดอะซิมอยู่ อ๋อนี่ความสูง นี่โอ้โหมี ให้เลือกชุดอะไรเนี่ยบาดแผลเต็มตัว เฮ้ยถือว่าน่าสนใจนะเกมนี้ ผมว่าอารมณ์แบบมอนฮันหน่อยๆ อันนี้คืออะไรอะสีชมพู background ข้างหลังเหรอครับ โอเค มาต่อมาก็ hair color เลือกสีผมครับเอาเป็นสี น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาล แล้วก็ skin color เอาแบบว่าผิวขาวๆเลยอ่ะ สาวแว่นผิวขาวนะฮะ costume สีอะไรดี สีเขียวเมื่อกี้ดูทหารเท่กว่านะฮะ อันไหนดีเข้มๆสีเขียวเข้มอยู่ไหน งานนี้ก็ได้สีนี้แหละ กางเกงก็ตามนี้สีตา โอ้งานละเอียดแล้วครับผม ตาสีเขียวแล้วกันผมชอบ Lip Color ปากแดงๆ จะไว้ใจได้กาไม่ใช่นะฮะ อันนี้แหละ เรียบร้อย ตั้งชื่อตัวละครว่านาโย โอเค ได้เริ่มได้ลุยสักทีนะครับ ผ่านไป10 นาที เพิ่งจะได้เริ่ม Create character as Nacho นะครับ มาเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ Durango เฮ้ทำไมโหลดนานจัง เปิดฉากมาอยู่ที่เกาะร้างหรือเปล่า Uncharted Island นั่นไงผมพูดถูกด้วย อยู่ที่เกาะร้าง โอ้ย อ้าว ไม่ร้างครับ มีเด็กแว้น แล้วก็หมา เลียใบหน้าเราอยู่ โอ้ย ตัวนี้เท่ว่ะ ใครวะ Good job เพีย หมาน่าจะชื่อเพียนะครับผม เปีย I will take it from here. This person will be up and น่าจะฟื้นเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะพาไป Good job อ้าว ฟื้นแล้ว เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย อันนี้สอนพื้นฐานนะครับ เลือดอยู่ด้านซ้ายบน และไอ้นี่มันมาขุดหญ้าอะไรแถวนี้เนี่ย หรือว่ามันเป็นผู้เล่นคนอื่น Energy คือพลังงานครับผม ใช้เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรืออะไรหรือออกล่าอะไรพวกนี้นะครับ นี่เมนูมี back นี่อะไรอะ Survival Food ครับ อาหารประทังชีวิต กินเข้าไปแล้วหายหิวครับผม ชิโนเคเนียจัด follow her เฮ้ยตัวละครตัวนี้น่ารักอะ แล้วเราต้องทำไงต่อ สภาพเราแบบเซอร์มากนะครับตอนนี้ Move toward the dog อ่ะ ตามหมาไปครับวิ่งตามหมาชีวิตมีแต่หมานำ Can you hear me? You will find beach the north end of island. Follow the dog. Dog name is Spear. มันบอกว่าให้ไปทางเหนือของหาดนะครับ ตามหมาไป ให้หมาเนี่ยเราทำไงอะ The dog อ๋อ สอนให้เก็บหินครับผม นี่มันแบบว่า เหมือนเกมเอาตัวรอดเลยนะครับ อันนี้ให้ทำอะไรอะแตะ แงะ เดทคืออะไรเอ่ย เดทปาล์ม น่าจะเป็นเปลือกไม้ป่ะครับ เก็บเปลือกไม้มาทำไมเอ่ย จะทำอะไรต่อ เก็บเพเบิลต่อ มันให้เราทำอะไรต่อเนี่ย งงครับ งง เก็บเปลือกไม้ได้ไหม ไม่ได้แล้ว อ๋อ นี่ ตรงนี้ มันขยาย before focus ขี้เกียจอ่านครับ วิ่งตามหมาไปต่อ เก็บหญ้า โอ้ เรามีมีดด้วยเหรอเนี่ย เก็บหญ้า ทำไมมันเฟล อ้าว level up เก็บหญ้าต่อ โอ้ level up อีก หมามันให้เราทำอะไรต่ออ่ะ อันนี้ ผมเริ่มงงแล้วครับว่าเกมนี้ให้ทำอะไรบ้าง หรือว่าเราต้องเก็บไปเรื่อยๆ นี่ครับใช้พลังงานด้วย หมาน้อย ทำอะไรต่อเล่า นี่ลาดเบคอนลีฟ อ๋อ หมามันก็ยังไม่ไปไหน ให้เราทำอะไรวะ งงนะฮะ อันนี้มีให้ดื่มน้ำ อ๋อ กินน้ำได้ด้วย แล้วก็ remove the dirty status effect อ๋อ มันจะมีเอฟเฟกต์อะไร ให้เราล้างมือ อุ้ยอาบน้ำครับผม <laughs> ไหนอาบน้ำใหม่ น้ำตื้นๆอย่างนี้ก็ได้เหรอ เชซี่นะฮะ โอเค ผมทำ quest อยู่นะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วให้ทำอะไรต่อ ลืมอ่าน อ่านไม่ทันอีก ตามหมาไป นี่ใครอะวิกตัส มีโทรศัพท์ พี่ทำอะไรอยู่อะ นี่ให้เรานำหมาแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรอะไดโนเสาร์ ผมทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้น่าจะนี่ Did you see the dinosaur นี่คือแบคคิโอซอรัสนะครับ The Company Rescue Mission อยู่ไหนวะ Rescue Mission Follow เปีย up to the northern แล้วเปียไม่เห็นนำเลย เปียให้เรานำอย่างเดียว นี่ผมก็วิ่งขึ้นเหนืออย่างเดียวเลยนะเนี่ย นี่ไง เปียบอกว่า อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ นี่ให้เก็บ pebble ครับหิน อ่ะ เก็บ pebble ต่อ เก็บเยอะๆ ผมว่าน่าจะเอาไว้สร้างอะไรได้เนี่ยแหละ เก็บอีก เก็บได้เท่าไหร่วะเนี่ย เก็บยังไงก็ไม่เต็มนะฮะ เก็บเลเวลเข้าไป เออ ดีฮะ ได้เลเวลทีละ 5% นะครับ หลอดข้างล่าง เอาไงอะ นี่อยู่อะไรเอ่ย ตอนนี้มันมีอะไรให้กดตามนะครับ ครับ บิว วีปอน สโตนเบด อ๋อ เมื่อกี้ที่เราให้เราเก็บหินรัวๆก็เพราะอย่างนี้นี่เองครับผม ครับ เอาละครับ สร้างมีดได้แล้ว โอ้ level up อันนี้คือ สร้างมีดแล้วก็เอาไปตัดกิ่งไม้ต่อ อย่างนี้นี่เองครับผม เป็นการสอนการเล่นเบื้องต้นอย่างแท้จริง แล้วเราก็วิ่งตามหมาไป ว่าไงน้องหมาเปีย วิ่งไปไหนต่อ Danger ว่ะ You are to try เราต้องทำยังไง Sudden Accumulate มันคืออะไรอ่ะผมไม่ค่อยเข้าใจฮะ มันจะให้เราไปอีกเหรอเราเหนื่อยมากแล้ว วิ่งไม่ขึ้น อ๋อผิงไฟ ท้อก่อนท้อก่อน อ๋อ ถ้าเหนื่อยก็คือต้องหาที่ผิงไฟเพื่อนั่งพักผ่อนนะครับเติมพลัง โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงเกมนี้ ดูรายละเอียดซับซ้อนเยอะมากนะครับ อ่ะนี่อะไรอีก Express Smile ยิ้มให้นะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อ นี่เราพักฟื้นเสร็จแล้วครับผมแข็งแกร่งแล้ว แข็งแกร่งแล้วต้องทำอะไรต่อ ตามหมาไปใช่ไหม หมานำต่อครับ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นเปียโอ้ยตัวอะไรอ่ะ เสือ โอเค มาถึงนี่แล้ว ให้เราไปไหนต่อ เหมือนกับว่า เราต้องสร้างถิ่นฐานหรือเปล่าครับสร้างบ้านสร้างอะไร วิ่งตามเปียไปก่อนถึงแล้วJust talk the leader good girl เปียเก่งมากเปียน่าจะเป็นตัวเมียนะฮะ มันให้เราคุย Hey newbie pay attention ก็มาฟังกันก่อนนะครับว่ามันพูดว่า you did to join tap to press material อันนี้คือ ไม่รู้ว่าเป็น quest เป็นอะไรหรือเปล่านะครับให้หา item มา เนี่ยครับ ให้หา item มาช่วยมันสร้างเรือ เราก็ต้องวิ่งไปทำ quest นั่นเอง เชโดไดโนเสาร์ด้วย กินพืชฮะ Are you looking to get some log that tree won't chop itself? You need another stone blade. เหมือนว่าต้องไปหาสร้างอาวุธใหม่นะครับ เพราะไม่งั้นบางต้นไม้เราไม่สามารถตัดได้ อันนี้ เดี๋ยวขอกินน้ำหน่อยครับ คอแห้ง อันนี้หาก้อนหินต่อ มันจะมีหาหินใหญ่ด้วย แต่ว่าเรายังทำไม่ได้ เนื่องจากเลเวลเราไม่ถึงนะครับ โอ้ level up แล้ว ตอนนี้มันจะมีบอกว่าเสื้อผ้าเราเปียกด้วย อันนี้เราต้องหาอะไรอีกกี่ชิ้น อ่ะ ครับ บิวอะไรต่อ ทำไมดาบเก่าพังเหรอ อ่ะ มีอันใหม่แล้ว Receive Enlargement โอ้ อะไรวะเนี่ย ผมยังงงๆอยู่เลย เก็บหินต่อได้ไหม เก็บหินต่อ แล้วนี้ก็เก็บหญ้า นี่มันให้เราเก็บหญ้า เก็บกิ่งไม้นะครับ นี่ เก็บกิ่งไม้ไป แล้วก็ไปเก็บอะไรต่อ เก็บหญ้าต่อ ต้องเก็บกี่อันเอ่ย อ่ะ มันให้เราทำอะไร อันนี้ Craft and build ให้สร้าง try one act อ๋อ เมื่อกี้เราไปใช้อาวุธเพื่อสร้างครับผม สติ๊ก กิ่งไม้ โอ้ เป็นเกมที่ต้องอ่านครับ ผมว่าถ้าเป็นเด็กๆเล่นอาจจะลำบากหน่อย อาจจะต้องดูไกด์ดูแนะนำนะครับ หรือว่าตามติวเตอร์ไปก่อน เพราะว่าเราต้องหาของมาเพื่อ craft ซึ่งใช้หลายอย่างมากครับผม นี่แล้วพอเราได้ของโหดมาครับผม เราก็มีขวานแล้วเราก็สามารถขูด วัตถุดิบขั้นสูงขึ้นไปได้อีกนะครับผม อย่างนี้นี่เองโอเค แต่ว่าคลิปนี้เริ่มยาวแล้วครับ เอาเป็นว่า ขอจบ การแนะนำ gameplay เบื้องต้นนะครับ ของเกม Durango เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันครับผม ใครที่ชื่นชอบการรีวิวเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้เพื่อรอติดตามคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้นะครับ ส่วนเกมนี้จะเล่นต่อหรือไม่ก็ ต้องรอดูกันไป จริงๆผมว่าเล่นต่ออยู่แล้วแต่จะทำคลิปหรือไม่นี่ต้องดูกระแสก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบค่อนข้างเอื่อย กลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย